จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ซ่องยายสิมปากแดงเด้อจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งปลาในลีในตอนเด้อจ้า มื้อเช้าฝนตกแต่เช้าจ้า ปลาที่ถืกลีถืกตอน อุปกรณ์ที่ไปยามปลา มีกะต่า มีกระซ้อนนี่จ้า มาเด้อจ้า ตามมา ตามมาจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาถึงลีถึงตอนละจ้า มาเด้อจ้า จ้า ตั้งตักจ้า โอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเบิ่งปลาเด้อ โอ้ย เสียงปลาแล่นจั่วจ๊ะ จั่วจ๊ะ จั่วจ๊ะ โอ้ ถืกหลาย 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 มาเบิ่ง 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 ปลาเข็งน้อย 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 เสียงแล่นจั่วจ๊ะ จั่วจ๊ะ มาเด้อจ้า เห็นบ่จ้า โอ้ นี่ เข็งน้อย เสียงจั่วจ๊ะ จั่วจ๊ะ เสียงดิ้นจั่วจ๊ะ จั่วจ๊ะ โอ้ ถืกหลาย ถืกหลาย ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อย ฝนตกมื้อเช้า ตากะต่า ตาแขวนไว้ก่อน โอ้ โอ้ โอ้ย เต้นออกก็มีบ่ มันออกทางไหนวะ โอ้ นี่จ้า นี่จ้า ปลาจ้า ใส่กะต่า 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 เออ เต้นโดเด้งโดเด้ง โอ้ หลาย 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 เอาไปแกงใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาค่อน้อยจ้า นี่คือกะต่า ปลาดุก เด้งเด้งเด้ง กะต่า ทอดปลาจ้า ทอดปลาจ้า ปลาได้ลีได้ต้อนจ้า ปลาถืกลีถืกต้อนจ้า ปลาเข็งจ้า ทอดปลาจ้า ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย ปลาดุกน้อยจ้า ฝนตกได้จับปลามาจ้า ถืกลีถืกต้อนจ้า ตำถั่วเด้อจ้า ตำถั่ว ตำบักถั่วจ้า ตำบักถั่วกินกับปลาเข็งทอด กินข้าวยามเว็นจ้า ตำถั่วจ้า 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 มากินกับปลาทอด ทอดปลานำ ตำถั่วนำจ้า ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อยจ้า จ้า ถั่วก็ตำเสร็จแล้วเด้อจ้า ตำถั่วจ้า โอ้ แซ่บ น้ำลายไหล น้ำลายไหลสอ เสร็จจ้า ตำถั่วจ้า พร้อมกินได้เลยจ้า นี่เด้อจ้า ปลาทอดจ้า นี่ส้มบักถั่วจ้า ตำถั่วจ้า พร้อมกินได้เลยจ้า เสร็จแล้วจ้า คลิปหาปลาตำมาทอด ตำใส่บักถั่ว หาปลามาทอด แล้วก็ตำบักถั่วกินข้าวเว็นเด้อจ้า ปลาถืกลีถืกต้อนจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้า ขอเวลากินข้าวก่อนเด้อจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ตำถั่ว ทอดปลาเข็งน้อยจ้า กินข้าวเว็นจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า